นักศึกษาครับเรามาดูข้อนี้ครับข้อนี้เป็นเรื่องของการเลือกใช้คำและกลุ่มคำนะครับ เป็นการเติมคำลงในช่องว่าง โจทย์ข้อนี้นะครับ ให้ข้อความมาว่าพระไตรปิฎก คือตำราหรือหนังสือซึ่งนะครับแล้วก็มีช่องว่างคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาไว้เป็นหลักฐาน มีคำไหนครับใน4ตัวเลือกนี้เราจะเติมลงไปซึ่งแสดงซึ่งจัดทำซึ่งบันทึกซึ่งเรียบเรียงครับ เคล็ดลับของการทำข้อสอบประเภทนี้มีขั้นตอนการแก้ปัญหาโจทย์ นะครับดังนี้1นะครับอ่านข้อความที่ให้มาประมาณ 1-2 รอบ2นะครับดูคำบริบทหรือคำแวดล้อมคำบริบทหรือคำแวดล้อมคำว่าบริบทแปลว่าแวดล้อมตรงนี้นะฮะ อยู่ด้านหน้าและด้านหลังช่องว่างเพื่อค้นหา keyword แล้วก็3นะฮะ พิจารณาหาคำหรือกลุ่มคำในตัวเลือกที่มีความหมายถูกต้องเหมาะสมนะครับมาเติมลงในช่องว่างก็เป็นอันว่าจบนะครับ แล้วไปอ่านนะครับพระไตรปิฎกคือตำราหรือหนังสือซึ่งนะครับ คำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาไว้เป็นหลักฐาน ข้อนี้นะครับก็เป็นเรื่องของพระไตรปิฎกครับแต่ทีนี้นะครับเขาบอกว่าการทำขึ้นตรงนี้จะต้องเป็นหลักฐานใช่ไหมฮะนี่คือ keyword ครับจะต้องเป็นหลักฐาน keyword นี่คือคำสำคัญเป็น keyword ไว้ เราต้องไปรู้ความหมายของคำว่าแสดงแปลว่าอะไรด้วยแสดงมีความหมายว่าชี้แจงอธิบายบอกข้อความให้รู้เช่นแสดงธรรมแสดงปาฐกถาครับ หลังจากนั้นนะครับนะคำว่าจัดทำเนี่ยมีความหมายอย่างไรทำให้เรียบร้อยบันทึกแล้วครับบันทึกก็คือจดข้อความนะข้อความที่จดไว้เพื่อช่วยความทรงจำหรือเพื่อเป็นหลักฐานเอาซะแล้วเห็นไหมมีคำว่าหลักฐานชนกันแล้วอันนี้แย้มแย้มบอกใบ้ให้ก่อนครับเราไปดูความหมายของคำว่าเรียบเรียงครับเรียบเรียงมีความหมายว่าแต่งอย่างเช่นเรียบเรียงข้อความเรียบเรียงถ้อยคำตกแต่งถ้อยคำให้สละสลวยและก็เรียงลำดับให้ความให้ชัดเจนเช่นแปลและเรียบเรียงหนังสือครับ ตรงนี้เองครับนะผมเชื่อว่าเมื่อนักศึกษานะครับนะทราบความหมายของคำแล้วก็คงจะพอทำได้เอ๊ะอาจารย์ในห้องสอบนั้นผมไม่ทราบความหมายของคำเลยครับใช่ครับผมทราบว่าไม่ทราบความหมายของคำแต่การที่นำความหมายของคำมาให้นี้เพื่อเป็นแนวทางว่าในห้องสอบจริงๆนั้นนะครับนะถ้าเราพอจะทราบได้บ้างนะครับอย่างเช่นคำว่าแสดงแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าชี้แจงหรือบอกให้รู้ไงชี้แจงบอกให้รู้อย่างเช่นการแสดงธรรมะแสดงปาฐกถานี่เรียกว่าแสดงถ้าจัดทำนะครับทำให้เรียบร้อย แล้วดูคำว่าเรียบเรียงก็อะไรครับเรียบเรียงคำนะครับก็แปลว่าทำให้สละสลวยจริงไหมเนี่ยเรียบเรียงแปลว่าสละสลวยจัดทำกับเรียบเรียงมีความหมายคล้ายกันเพราะนั้นจัดทำกับเรียบเรียงมันต้องคงต้องผิดเหมือนกันแล้วแสดงเนี่ยจะตอบไหมล่ะพระไตรปิฎกคือตำราหรือหนังสือซึ่งแสดงใครก็จะไปตอบเพราะนั้นเหลือคำเดียวก็คือบันทึกไม่ใช่เหรอเห็นไหมล่ะ นี่คือก็คือเราบอจะบอกใบ้กันได้เราไปดูทีละคำตัดข้อแรกออกไปก่อนคือคำว่าแสดงครับพระไตรปิฎกคือตำราหรือหนังสือซึ่งแสดงโอ้ยแสดงได้ไงครับแสดงไม่ได้เพราะพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นนะครับเป็นตำราที่มีคุณค่านะครับในพุทธศาสนาเพราะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเก่าแก่แล้วจะนำมาแสดงอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ แล้วคำอื่นล่ะครับก็บอกแล้วนะจะมี2คำที่มีความหมายคล้ายกันก็คือจัดทำกับเรียบเรียงนะครับข้อ2กับข้อ4คงจะต้องผิดแล้วครับตัดข้อ2ทิ้งไปก็คือจัดทำเพราะว่าทำให้เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยเป็นยังไงล่ะครับทำไม่ได้ล่ะครับทำให้เรียบร้อยครับเพราะว่าการทำให้เรียบร้อยนี่นะครับนะเนื่องจากของเดิมเป็นยังไงก็คงจะต้องให้เป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเราอยากให้มันแตกต่างจากของเดิมมากต่อไปเราคำว่าเรียบเรียงโอ้อันนี้เนี่ยนะครับทำใหม่เลยครับเรียบเรียงครับอันนี้คงจะไม่ไหวแล้วล่ะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเป็นพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไรครับคำว่าบันทึกแล้วก็ความหมายของคำนี้อยู่ตรงที่บันทึกก็คือข้อความที่จดไว้เพื่อช่วยความทรงจำนะฮะหรือเพื่อเป็นหลักฐาน keyword ก็คือเป็นหลักฐานแล้วก็บันทึกก็เป็นหลักฐานก็คือบันทึกไว้จดไว้บันทึกไว้จดไว้นะครับนะอย่างเช่นพระไตรปิฎกในสมัยก่อนก็จดไว้ที่ใบลานนะครับไม่ได้มีการปริ้นเอาทางคอมพิวเตอร์นะครับนี่ก็คือความหมายของคำว่าพระไตรปิฎกคือตำราหนึ่งหนังสือซึ่งบันทึกคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาไว้เป็นหลักฐานนั่นเอง